ซิลิโคนล้นแนว Flashing Support จบงานไม่สวยงาม จะป้องกันการเกิดปัญหาแบบนี้อย่างไร เข้าไปรับชมกันได้เลยครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเสนอคลิปเล็กๆ ในการติดตั้ง Flashing Support ของหลังคา Snap Lock กันนะครับ เรามาดูตัวอย่างแรกกันก่อนเลยนะครับ เริ่มจากกำหนดแนวซีลซิลิโคนนะครับ เราจะซีลซิลิโคนสองเส้น บริเวณที่จะติดตั้ง Flashing Support นะครับ จากตัวอย่างนะครับ จะเห็นได้ว่า เราซีลซิลิโคนใกล้แนวติดตั้ง Flashing Support มากเกินไป จะทำให้เวลาติดตั้งตัวซิลิโคนจะล้นออกแนวติดตั้ง Flashing Support มานะครับ มาดูวิธีต่อไปกันเลยนะครับ เช่นเดิมครับ กำหนดแนวซีลซิลิโคนครับ ตัวอย่างนี้จะกำหนดให้แนวซิลิโคนห่างจากแนวติดตั้ง Flashing Support สองเซนติเมตรครับ จากนั้นซีลซิลิโคนตามแนวที่กำหนดได้เลยครับ จะเห็นได้ว่าตัวซิลิโคนไม่ล้นออกมา นอกแนวติดตั้ง Flashing Support นะครับ เพียงเท่านี้งานก็จะออกมาสวยงาม แล้วครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ